สวัสดีบรรยากาศยามเย็นด้วยนะครับผม อยู่กันที่หน้าบ้านนะครับผม หลังจากไปทำคลิปมาให้พี่น้องได้รับชมก็ ติดไม้ติดมือมาพอได้ดูพอได้ชมกันไป นะครับ คลิปนี้มีตู้ BV มาครับพี่น้องนะครับมีสายไฟ มีโน้ตบุ๊ก มีไมค์นะครับแล้วก็มี power นะฮะ อันเก่าอันใหม่ยังมีเหลืออยู่เด้อมา ตัวนี้ นะฮะลงไป1,800นี่ไปแค่2เองเอ้า มีใครสนไหม ผีเสื้อครับผม21นิ้วไม้อัดแท้ตราภูเขา นะครับตัวนี้20มิลเลยนะครับเป็นของบริษัทนี้นะครับ เป็น21นิ้วด้วยพี่น้องไม่มีขอบเหล็กนะครับมือจับเป็น มือ แบบนี้นะครับ ใครเอา คลิปนี้ก่อนสงกรานต์เลยเอาไปเลยใบละ 1,500 ครับผมตู้เปล่าสวยมากตัวนี้รับประกันให้เลยนะครับเป็นตู้ไม้อัดเท20 มิลแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าตราภูเขาหรือเปล่านะครับตัวนี้ได้ในราคาอันละ 1,500 บาท เอามาขายว่าจะเอา 1,800 นะอันนี้ ขอทุนคืนเลยแล้วกัน 1,500 ครับพี่น้อง เอาไปมี2ใบ ขามอนิเตอร์ครับผม เป็นขาเหล็ก นี่นะครับ ก็คือแข็งแรงขาเหล็กเงาวับเลยนี่นะครับแบบนี้นี่รับประกันใช้งานกันแบบลืมไปเลยครับพี่น้องนะครับ เหล็กทุกส่วนครับผมนี่ นะครับผมใครที่หาอยู่ใช้กันยาวๆผมแนะนำแบบนี้เลยดีกว่าไอตัวที่เราซื้อแบบเป็นพลาสติกแป๊บเดียวก็หักแบบนี้นี่ลืมกันไปเลยพี่น้อง550 บาทครับผมมีอยู่2ตัวนะตัวละ550นะครับเป็นขามอนิเตอร์นะครับนี่ ขาละ550มี2ขาเด้อมาเอาไปพี่น้อง ดอก8นิ้วมีใครหาอยู่ไหม ผมมีทั้งหมด6ดอกนะครับผมนี่เป็น8นิ้ว NPE นะครับผมเป็น NPE นะครับรุ่น300วัตต์ที่8โอห์ม นะครับเป็นโค้งโลนะครับนี่ถอดออกจากตู้เลย นะครับถอดออกจากตู้เลยครับผมนะฮะ ดอกละ450 บาทครับพี่น้องนะครับมีอยู่ทั้งหมด6ดอกเป็นโครงโหลนะครับนี่เป็นโครงโหลนะครับใครที่เล่น8นิ้วมาเอาไปเลยครับผมมีทั้งหมด6ดอกนะครับถอดตู้ออกจากตู้แล้วนะครับ มาเอาเด้อ450ต่อดอกนะครับแล้วก็ตู้ครับผมนี่เอา แยกตู้ก็แยกเอาถ้าพร้อมทั้งดังก็ว่ากันไป แยกตู้ครับผม นี่ ตู้8นิ้ว ตู้ 8 นิ้วนะครับผมเป็น horn โหลด ตรงนี้เป็น ใส่แหลมนะครับมีปากพลาสติกให้แบบนี้เลยด้านหน้าเป็น horn โหลดนะครับจะโหลดประมาณนี้ นี่จะโหลดประมาณนี้นะครับ นี่ใส่ดอกไปก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ใส่ตะแกรง ตู้สวยนะครับมีขอบเหล็กแบบนี้ด้วยนี่นะครับขอบเหล็กบน นะครับผมแล้วก็ขอบเบ็บตัวไว้ยึดนะครับมีชุดแขวนให้ด้วย6ใบ นะครับอันนี้เอาไปในราคาใบละ650 บาทนะครับ650 บาทครับผมนี่นะแบบนี้เลยเด้อพี่น้อง ดอก 450 ตู้650แต่ถ้าเอาทั้งตู้ทั้งดอก1,000 เดียวพี่น้องนะครับถ้าเอาทั้งตู้ทั้งดอก1,000 เดียวตู้8นิ้วมีทั้งหมด6ตู้นะครับมีชุดแขวนใครอยากแยกมาเอาไปนะครับผม สายตัวนี้ผมเดาเอานะน่าจะ25 เมตรครับพี่น้อง น่าจะซื้อมา100 เมตรนะอันนี้ผมเดานะตามโกงที่เห็นเลยเด้อนี่อ่ะผิดพลาดยังไงไม่ว่ากัน นะครับไม่ได้วัดเด้อตัวนี้ เป็นสายอะไรนี่ นะครับ เป็น เดี๋ยวนะพี่น้องดูก่อน เป็นสาย VCT 2คูณ 1.5 นะครับ2คูณ 1.5 นะครับผมนี่นะครับแล้วก็ อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นสายอะไรอ่ะดูขนาดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวดูให้ก่อนนะครับเป็น2คูณ 1.5 ทั้งหมดเลยไหม อันนี้ก็2คูณ 1.5นี่ก็2คูณ 1.5 น่าจะ2คูณ 1.5 ทั้งหมดครับพี่น้อง นะครับสาย2คูณ 1.5 ทั้งหมดเลยนะครับผมตัวนี้ยาว25 เมตรครับผมนะครับน่าจะ25 เมตรซื้อมา100 เมตรนะตัวนี้น่าจะตัดแบ่ง4นะครับหัวสเปคคอนมีครบให้นะครับนี่ นะครับเป็นของยี่ห้ออะไรนี่โอ้เป็นของลีดเลยเด้อพี่น้องนี่สายตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ายังใหม่อยู่เลยนะครับชุดนี้ผมต้องแจ้งก่อนลูกค้าออกงาน2งานนะครับ นี่นะครับดูครับ เป็น2คูณ 1.5 นะครับทำเบสได้นะ ทำเบสได้นะครับเบสประมาณข้างละ2ไหวอยู่ครับผม เอาเส้นละ650นะครับเส้นละ650พร้อมสเปคคอนเลยนะ สายออกงาน2งานด้วยพี่น้องนะครับสายออกงาน2งานเส้นละ650 บาทนะครับยาว25 เมตรสายใหม่ๆเลยนะครับ2คูณ 1.5 มีหัวให้ครบนะครับโรค850 บาทครับผม850 บาทครับมีอยู่ตัวเดียวยาวน่าจะ 2.5 1 ตันเนอะพี่น้องนะครับ ตู้ตัวนี้ยังอยู่นะครับนี่ ตู้ตัวนี้ยังอยู่นะครับก็ ฮอนโหลดนะครับขอบเหล็กแน่นหนามีในส่วนของตะแกรงเหล็กให้ ฮอนโหลดแบบนี้เด้อ สวยนะ นี่นะครับผมยังอยู่นะครับตัวนี้ใครเอาก็ ตัวนี้4ใบ 3,500 บาทพร้อมชุดแขวนเลย4ใบ 3,500 บาทพร้อมชุดแขวนยังสวยๆอยู่เลยเด้อพี่น้องนี่นะครับผมเจ๋วไหม นี่นะครับเปิดหลังฮอนโหลดด้วยนะครับมีสเปคคอนให้ครบ นะฮะ 3,500 บาทนะครับมีมือจับไหม ไม่มีเด้อพี่น้องด้านบนไม่มีนะครับผมตัวนี้4ใบ 3,500 บาทนะครับผม BV ครับพี่น้องนี่ ได้เจ้า BV มาครับผมตัวนี้เป็นขนาดมาตรฐานนะ56 80คูณ80ครับพี่น้อง นะครับก็ได้มาทั้งหมด4ใบนะครับตัวนี้จะได้มาเป็นชุด ตะแกรงปั๊มเด้อพี่น้องนี่ตะแกรงปั๊มสวยๆเลยจะไม่มีขอบเหล็กนะครับตัวนี้เป็นไม้อัดเทนะครับผมเป็นรุ่นฝาบนเป็นตะแกรงปั๊มใช้งาน2งานเอง นะครับใช้งาน2งานนี่นะครับฝาบนฝายังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับก็ตู้ BV ตัวนี้สภาพใช้งาน2งานสวยๆเลยไม้อัดเท20มิลนะครับไม่มีขอบเหล็ก ใบละ 2,000 ถ้วนนะครับ 2,000 ถ้วนมีตะแกรง ในส่วนของฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับนี่ตะแกรงฟิลเตอร์ครบนะครับผมตัวนี้4ใบ ให้ใบละ 2,000 บาทแล้วก็จะมีดอกอยู่ด้านในนะเป็นของทรัมป์เบิกใหม่เลยใช้งาน2งานนะครับสวยๆเลยดอกละ 1,850 บาทมีทั้งหมด4ดอกเหมือนกันนะครับ18 นิ้วใครหาอยู่ตอนนี้ทรัมป์มีเข้ามาทั้งหมด4ดอกนะครับผมก็ดอกละ 1,850 โทรมาใครจะเอานะครับ มาดูในส่วนของโน้ตบุ๊กครับพี่น้องวันนี้ได้มา1เครื่องนะครับตัวนี้ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับหลุดจำนำมาจากโรงจำนำนะครับเป็น ASUS นะครับผม นะครับตัวนี้เป็นโอ้ไม่ใช่เป็น Lenovo โอ้ยนะฮะ Lenovo จอวัดทะแยง17 นิ้วนะครับผมสภาพพี่น้องดูก่อนสวยนะนี่นะครับผมโน้ตบุ๊กจอใหญ่เลย แบตเก็บไฟลื่นๆเลยครับพี่น้องนี่เล่น YouTube ลื่นๆเลยครับผม ตัวนี้เดี๋ยวผมดูแรมให้ก่อนนะว่าเท่าไหร่นะครับผม ชุบนี่นะครับ ก็ไปลงโปรแกรมใหม่ก็ได้นะครับนี่ลงมาเป็นโปรแกรม น่าจะเป็น Windows 10 มาให้แล้วนะตัวนี้เป็นแรม4นะครับผมแรม4นะครับผม นี่นะครับ อะไรนี่ R5 ไม่รู้อ่ะเป็นแรม4นะครับผมนี่นะครับตัวนี้ work อยู่นะฮะถือว่าโอเคเลยสภาพโดยรวมสวยนะซ่อมมาหรือยัง ดูด้านหลังสิ นี่ครับสติกเกอร์ยังอยู่นะ เนี่ยครับไม่แน่ใจนะแต่ลำโพงไม่แตกนะมีกระเป๋าให้ด้วยแต่กระเป๋าไม่ค่อยสวยนะครับอันนี้แจ้งให้ไว้ก่อนเลยกระเป๋าไม่ค่อยสวยนะครับผมใครที่จะเอาก็เครื่องนี้ได้อยู่ที่ 5,500 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้จอใหญ่มากนะครับสภาพสวยเลยนะครับเดี๋ยวปิดให้ดูนะ นี่ครับผม ดูความสวยพี่น้อง นี่ยังไม่ได้เช็ดนะไม่มีแตกนะครับนี่นะฮะสภาพสวยมากนะครับก็ 5,500 บาทครับผมใครสนใจโทรมา วันนี้ได้เจ้าฮอนนะครับผมฮอน ตัวนี้ก็อยู่ในรถใช้งาน2งานเหมือนกันนะครับก็ โอ้ยนะฮะไม่รู้จะบอกว่าสวยยังไงแล้วครับเป็น Nanova SV 15เด้อพี่น้องพร้อมตูดนะครับ Driver Unit นะครับก็จะเป็นของเขาเลย Nanova ตัวนี้เลยนะครับปากก็น่าจะเป็น15นิ้วนี่ใหม่ๆเลยเอา นะครับได้มาทั้งหมด4ปากครับพี่น้องสวยงามเลยใช้งาน2งานนะครับพี่น้องยังไม่มีเกือบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับได้ปากละ900บาทครับพี่น้อง900บาทใหม่ๆเลยนะครับปากละ900บาทพร้อมดังไปเลยนะครับผม ตู้15นิ้วครับผมโอ้ยเขาบอกว่าเขาจะเอา นะครับไม่มาเอานะครับผมตู้15นิ้ว สวยๆเลยครับผมพี่น้องนี่นะครับปากเป็นเฉียงชึกชึกนี่นะครับผมมีตองเป็ดใส่ได้พอยซอสใส่ได้เด้อ นะครับตัวนี้สวยมากเพราะว่าเนี่ยพี่น้องดูเก็บงาน นะครับลูกค้าบอกว่าจะเอา W มาเทิร์นไม่มาครับพี่น้อง นะฮะก็เอาขายกันต่อไปนะครับตัวนี้ส่งได้นะค่าส่งน่าจะประมาณ200บาทนะครับผม รับเอง 1,500 บาทต่อใบเด้อ15 นิ้ว2x2 พร้อมจะส่งทั่วประเทศ 1,700 บาทพี่น้องดู ความสวย โอ้โหผมไม่อยากจะพูดอะนะครับเก็บสีใหม่นี่นึกว่ามือหนึ่งนะตัวนี้นี่ถ้าไม่รวมกับสีถลอกผมตีให้ 99% เลยนะครับผมนี่นะฮะมีเพจให้ครบนะครับผม4ใบ สวยๆทั้ง4ใบเลยครับพี่น้องนะครับ ใบละ 1,500 เด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปเลยครับผม นะฮะ มาดูตัวนี้กันหน่อยครับผมยังอยู่เด้อนี่นะครับกลางสวยนะตัวนี้เป็นตะแกรงให้มีชุดแขวนแบบติดในตัวเลยนะครับเดี๋ยวจะมีชุด ตะแกรงปิดให้นะครับแล้วก็จะมีชุดแขวนให้อย่างดีตัวนี้นะครับมีผ้ามีอะไรปิดหมดตะแกรงปิดหมดนะครับซื้อมาจาก ลูกค้าบอกว่าซื้อมาจากบ้านโม่นะตอนนั้นนี่หลายตังค์เลยนะครับนี่นะฮะตัวนี้ชุดละ 3,500 ครับผม4ใบ 3,500 บาทครับพี่น้องสวยๆเลยนะครับ12 นิ้ว2x1 ใส่เป็นแหลม2ก็ได้นะ ส่วนตัวนี้มาเอาไปครับผมใบละ600นะครับผม50 บาทนะ เอา8นิ้วนะครับก็ชุดนั้นเลยนะครับ แหลกกันหน่อยครับผมตัวนี้ CU ลึก17ครับพี่น้องนะฮะแหลก CU ลึก17ครับตัวนี้ได้ 1,500 บาท CU ลึก17เด้อ 1,500 บาทเป็นของคันนี้นะครับผมนี่นะครับตัวนี้สวยนะ นี่ 4U ลึก 17 ครับผมสภาพสวยไม่มีแตกนะครับ สภาพงามๆเลยพี่น้องนี่นะครับผมสวยมากตัวนี้นะครับได้ในราคา 1,400 บาท เอ้ย 1,500 บาท รวมจัดส่งก็ค่าจัดส่ง 180 บาทนะครับผม มีอะไรเข้ามาอีกมาดูตัวนี้พี่น้องนี่ นะครับได้มาครับผมโอ้โหนะฮะ ใช้งานสองงานพี่น้องนะครับผมไม่รู้งานอะไรนะครับไม่รู้เป็นงานเปิดแบบกินเลี้ยงหรือเปล่านะฮะดูครับพี่น้องสติกเกอร์ยังอยู่ครบใครที่จะซื้อรุ่นนี้นะครับตอนนี้น่าจะประมาณ 15,000นะครับผมน่าจะประมาณ 15,000ผมได้สภาพเอี่ยมๆมาเลยใช้งาน2งานไม่มีจีไม่มีฮัมพี่น้องดูแต่ปลั๊กก็พอ สวยสวยสวยนะครับนานๆจะเจอของสวยสักทีนะครับ Microtech MT 4008 ตัวนี้จะตก channel ละ800ที่ กี่โอห์มอะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ขับ 18 ได้ข้างละ2เลยนะ2 2 2 2 ก็คือ8ดอกได้เลยนะครับผมตัวนี้ใหม่มากนะครับใช้งาน2งานเองพี่น้องถ้าไปซื้อมือหนึ่งก็ 15,000แต่มาเอากับผมผมให้ 12,300 บาทครับพี่น้อง 12,300 บาทดูสภาพครับพี่น้อง นะฮะ สวยๆเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะครับใครที่กำลังจะมองหา4 Channel เล่น 4x4 มาเอาตัวนี้ไปจบแน่นอนครับผม Crown พี่น้อง ตัวนี้เป็น Crown แท้นะครับรับประกันตัวนี้แท้แน่นอน 100% นะครับด้านในเดิมๆเป็น Crown Microtech 600ใครที่หามือหนึ่งของแท้มาดูครับผมนี่นะฮะตัวนี้ได้ในราคา 7,000 ถ้วนนะครับได้ในราคา 7,000 นะครับตัวนี้เป็น Crown แท้นะครับเป็นรุ่น 600 นะครับผมสนใจโทรมาพี่น้องตัวนี้ทั้ง2ตัวเลยนะใหม่สวยทั้งคู่เลยนะครับ มาดูในส่วนของเหล็กหน่อยครับผมนี่ได้เจ้าเหล็ก 8U มาครับพี่น้องนะ8หรือ10นี่นะอันนี้2 3 4 5 6 7โอ้8แล้วพี่น้อง8ลึก17นะครับผมตัวนี้เป็น 8U ลึก17นะครับตัวนี้สภาพสวยเป็นของ NTS ฝาปิดครบนะครับตัวนี้ย้ำว่าได้มาฝาปิดครบเด้อพี่น้องนะครับตัวนี้จัดให้ในราคา 2,300 บาทครับพี่น้องนะสภาพสวยมากนี่ดูด้านในครับ อุ้ยนะฮะก็ตัวนี้มากับรถ เจ้าใช้งาน2วันนะฮะมารถเดียวกัน นะฮะนี่รับประกันความสวยครับผมนะฮะตัวนี้จัดได้เลยครับพี่น้องนะครับเจ้าเหล็กนะครับผมได้ในราคา 2,300 บาทครับผมนะฮะ ไมโครเทคตอง7ครับผมนานๆจะเจอทีนะฮะมีชุดย้ายเสามาให้นี่ชุดย้ายเสาติดมานะครับผมรุ่นนี้ดีนะมีในส่วนของ delay มีในส่วนของ อะไรอะพวก EQ พวกกันหอนอยู่ในตัวหมดเลยนะเอาไปปรับจูนกันเอาเองนะครับแต่ว่ากล่องมาแค่นี้พี่น้องไม่มีฟองน้ำมานะเสียดายมากนะครับนี่นะครับเป็น MT ตอง 7D นะครับผมตัวนี้สภาพสวยนะครับนี่นะครับแจ่มๆเลยใช้งานได้ปกตินะครับรุ่นนี้จูนไมค์ได้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็มีในส่วนของการ ทำ Echo นี่มีเอฟเฟกมี EQ อยู่ในตัวเลยรุ่นนี้แพงนะมือหนึ่งนี่ประมาณเกือบ 5,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้เอาไป 3,000 บาทครับพี่น้องพร้อมกล่องแบบนี้นะสภาพได้ไปแบบนี้อะแดปเตอร์มีชุดย้ายเสาให้มียางกันกลิ้งให้เอาไป 3,000 บาทครับพี่น้องตัวนี้ได้ 3,000 บาทนะครับผมเจ้าไมโครเทคตอง7นะฮะดีด้วยตัวนี้โอ้โหนะฮะ มาพี่น้องมาอีกแล้วครับผม Diverec PA ตัวนี้จะเป็นรุ่นมี RTA อยู่ด้านหน้าเด้อนะครับตัวนี้ใครสนใจที่กำลังจะมองหาเป็น cross ดิจิตอลนะครับไม่อยากคัด EQ ไม่อยากมี cross ไม่อยากมีคอมมี gate ให้มันยุ่งยากตัวเดียวจบเลยครับผมเป็น DBX Diverec PA ตัวนี้เป็นก๊อปเกรดดีนะครับผมใช้งานเสียงดีด้วยใช้งานง่ายด้วยแล้วก็สามารถปรับจูนได้ด้วยนะครับตัวนี้ได้ในราคา 5,000 ถ้วนครับพี่น้องตัวนี้ได้ในราคา 5,000 ถ้วนสภาพสวยนะมือสองดูสภาพพี่น้อง นี่ไม่มีริ้วรอยนะครับหัวน็อตยังดำปึ๊ดเลยครับผมตัวนี้ได้ในราคา 5,000 บาทนะครับเป็น Diverec PA นะครับตัวนี้เหมาะมากนะครับคอม gate นะครับพวก limiter อะไรอยู่ในนี้หมดเลยพี่น้องนะครับเอาไปทำกันไมค์หอนนะครับผมทำโอ้ได้หลายอย่างอะนะครับแท่นเดียวจบเลยนะครับ 5,000 ถ้วนตัวนี้ยังอยู่นะครับ EU 100 สภาพ ผมตีให้ 99.9% เลยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ได้ 2,500 บาทใหม่มากขับกลางแหลมครับพี่น้องนะครับ12 นิ้วข้างละ 2 หรือว่าจะเป็นแหลมก็ออกนะ นะครับสนใจโทรมานะครับผมแล้วก็มีตัวนี้ครับพี่น้องนะที่เข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นในส่วนของอ้าวยังไม่ได้แกะถุงเลยนะฮะตัวนี้เป็น อะไรอะ cross นะครับตัวนี้เป็น cross ด้วยพี่น้องนะเป็น cross ตัวนี้เป็นของอะไรอะลืมแล้ว เดี๋ยวนะ ผมก็เกะไม่ออกอ่ะอ๋อตัวนี้ cross ดิจิตอลของ Behringer พี่น้องนะครับเป็น cross ดิจิตอลของ Behringer นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อน ดึงถุงก่อนให้พี่น้องได้ชมก่อนพรวดพรวดพรวดออกมาออกมาออกมา <laughs> นะครับวันนี้ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับผมนี่ เป็น Behringer ครับพี่น้องนี่นะครับผม นี่นะฮะชึบด้านข้างเขียนอะไรมานี่ สินค้ามีปัญหากรุณาติดต่อ หรือส่งเครื่องซ่อมบริษัท KC Music โอ้นะครับของแท้แน่นอนครับตัวนี้ นะฮะเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยนะฮะนี่นะครับตัวนี้จะเป็น 96K ด้วยพี่น้องนะครับเป็น cross ดิจิตอลของ Behringer นะครับตัวนี้เป็นของแท้เลยเด้อตัวนี้ได้ในราคา 4,500 บาทนะครับใครสนใจเอาไปเล่นนะครับตัวนี้ปรับจูนมาเรียบร้อยตัวนี้มีการตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับติดมากับเครื่องเรียบร้อยไปถึงก็ใช้งานได้เลยไปเลือกเอาว่าจะเล่น2ทางหรือ3ทางหรือจะไปปรับจูนใหม่ก็ได้ใครที่เก่งๆนะ Behringer เด้อพี่น้องนะครับ cross ตัวนี้ 4,500 บาทนะครับผมสวยงามตัวนี้สวยจริงนะครับแล้วก็เป็น ในส่วนของ ปลั๊กไฟตัวนี้นะครับได้ 1,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นของ Honic ปลั๊กไฟใหญ่นะตัวนี้ได้ 1,000 บาทมีโวลต์วัดแล้วก็ไมค์ Shure UR 24D นะครับตัวนี้เป็นรุ่นเสาแบนนะครับใช้งานได้ปกติตัวนี้ได้ในราคา 1,900 บาท CNC ตัวนี้ได้1,000 เดียวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมไมลอย U78XL CNC นะครับตัวนี้ใช้งานก็โอเคเลยนะครับรับสัญญาณได้ดีได้ 1,400 บาทนะครับตัวนี้ได้ 1,400 บาทนะครับแล้วก็จะมี cross 3ทางใครหาอยู่นะครับเป็นของ MyNPE 2 ทางก็ได้ 3 ทางก็ได้ตัวนี้ได้ 1,300นะครับแล้วก็ EQ BSS นะครับตัวนี้ก้านหัก 1 ก้านอันนี้เอาไป 1,900นะครับผมเอาไป 1,900นะครับแล้วก็ DBX ตัวนี้ 2,300 บาทนะครับส่วน cross ก็ตัวนี้ตัวละพันอันนี้ 1,200 อันนี้ 1,300 ตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ 2,200 บาทนะครับ ยังเหลือไม้นะพี่น้องแล้วก็ยังเหลือ mix นะนี่นะครับใครบอกว่าหมดแล้วยัง มีเข้ามาอีกเป็น mix ออโต้ตัวนี้ใหม่มากมีกล่องครบนะครับนี่ ลูกค้าซื้อมา ใช้งานน้อยเลยนะครับผมมีกล่องให้ครบคู่มือมาพร้อมเลยตัวนี้ซื้อมาเกือบ 4,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้เอาไปแค่ 3,300 บาทครับพี่น้องนี้นะครับตัวนี้ใหม่จริงนะฮะใหม่เลยนะครับเป็นรุ่น 122 FX นะครับเอฟเฟกหวานมากเป็นเอฟเฟก2ชั้นนะครับดูแต่หัวก็พอครับเงาวับเลยนะครับสวยมากนะครับตัวนี้ 3,300 บาทนะครับ มาถึงคิวเจ้า SKM 900 นะครับผมวันนี้ได้มา2ตัวนะครับตัวนี้วันก่อน test ไปแล้ว 50 เมตรพี่น้องไม่มีหลุด 50 เมตรไม่มีหลุดอันนั้นคือ test เบื้องต้นนะแต่ใช้งานจริงยังไม่แน่ใจนะแต่ก็ น่าจะ30น่าจะรอดอ่ะผมดูไปแล้วนะตัวนี้สินค้า ตัดสต็อกมาพี่น้องเนี่ยลังนี่บูบี้มาหมดเลยนะครับตัวนี้ยังไม่เคยโดนไฟนะ ตัวนี้ยังไม่เคยโดนไฟนะครับเป็น Sennheiser นะครับ SKM 900นะครับตัวนี้ยังไม่เคยโดนไฟนะครับตัวนี้ลูกค้าซื้อมายังไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะก็ น่าจะซื้อมาสำรองหรือเปล่าร้อนเงินหรือเปล่าเอามาปล่อยก่อนเลยหัวไม้สวยๆนะครับบุบแค่กล่องไม่สมบูรณ์กล่องไม่สมบูรณ์แค่นั้นเองนอกนั้นแจ๋วจ้าบเลยนะครับเอาไปในราคา 3,300 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ไม่ราคาโปรยังมีเหลืออยู่นะ MT ตอง 5 มือหนึ่งสภาพสวยๆมือหนึ่งนะครับผมใช้งานดีนะครับตัวนี้50 เมตรสบายนะครับไม่มีหลุดด้วยเป็น Microtech ตอง 5D ตัวนี้เอาไปในราคา 2,800 บาทนะครับ 2,800 บาทสินค้ามือหนึ่งจัดโปรให้แล้วก็ตอง 3 สินค้ามือหนึ่งเหมือนกันโปรยูโรเทค30 เมตร40 เมตรสบายตัวนี้ก็ยังอยู่ในราคาโปรนะ 2,650 บาทนะครับ network ยังพอมีให้เลือกอยู่เด้อนะครับ32 ก็มีได้มาตัวเดียวสภาพใหม่มากตัวนี้ได้1,000 เดียวตัวนี้1คูณ1นะครับสภาพก็นี่แหละเอาขายตามนี่แหละใช้งานได้อยู่นะครับตัวนี้400แล้วก็ตัวนี้รุ่น4 5 ตัวด้านล่าง 3 ด้านบน 2 ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ได้ตัวละพันนะครับปิดท้าย2รายการนะครับนี่ใครหา step down อยู่120 แอมป์เด้อพี่น้องตัวนี้ใครสนใจมาเอาไปเลยครับได้ในราคา 7,000 ถ้วนนะครับตัวนี้ได้ในราคา 7,000 ถ้วนใช้งานได้ปกติเลยเด้อพี่น้องรุ่น120นะครับผมนะฮะแล้วก็ตัวนี้ตัวสุดท้ายมาสายมอนิเตอร์ตู้พลาสติก15 นิ้วพร้อมดังเป็นของ P Audio นะครับผมมีคู่หนึ่งใครเอาคู่นี้ผมให้ในราคา 5,000 ถ้วนนะครับ 5,000 ถ้วนนะฮะ เอา horn load ถอดแล้วก็ให้ดูหน่อยนะฮะไม่เคยถอดเลยพี่น้องก็ไม่ได้ดูเลย horn load อวยชัยนะครับผมเป็น2คูณ1ใส่ปากลายอาเล่หรือใครจะไปแปลงทำเป็นปากพอยซอสเป็ดเป็ดก็ทำเอาเด้อพี่น้องตัวนี้เป็น horn load นะครับลูกค้าใช้งานมือเดียวนะครับตัวนี้นี่นะฮะเป็น horn load นะครับผม2คูณ1หน้าขาวสวยๆเลยนะครับมีทั้งหมด6ใบให้บริการพี่น้องตัวนี้ได้ในราคา 3,300 บาทครับพี่น้องมีทั้งหมด6ใบมาเลือกมาเอากันได้นะครับตัวนี้สภาพเหมือนได้มือหนึ่งเลยนะนี่นะครับลูกค้าใช้งานแค่ไม่ถึง 2-3 งานนี่แหละแล้วก็ตัวนี้ เสียดายมากครับพี่น้องตัวนี้ horn load สวยมากนะครับแบรนด์ดังทำด้วยเป็นตะแกรง เขาทำเป็นสีดำอ่ะพี่น้องนี่นะครับเป็น horn load 2คูณ1แต่โลปากเรียบร้อยให้ตำหนิครับพี่น้องนี่เปลือกไม้ร่อนฝั่งนี้นิดเดียวเนี่ยแค่นี้ที่ผมร่อนให้ดูอ่ะเอาไปซ่อมเอาเด้อ เสียดายมากนะครับ คือได้มา6ใบอ่ะผมขายไปในราคา 2,500 บาท มีคนเอาไปหมดแล้ว มีตัวนี้ตำหนิใบหนึ่งก็เลยต้องมาโละให้เอาจากใบละ 2,500 มันจะต้องขาย 5,000 คู่นี้ ผมเอา 4,000 พอเป็นฮอนโหลดนะครับฮอนโหลดเรซิ่งเลยนะพี่น้องโหลดติดเลยนะสวยมากครับผมนี่นะครับเป็นงานของ ทาง โคราชหรือเปล่าครับนี่นะครับดูเหล็กก็พอนะครับเป็น2x1นะครับโลปากตรงกลางให้เรียบร้อยตะแกรงก็ใครอยากได้สีขาวก็ไปเปลี่ยนสีขาวเอาตำหนิก็ไปโป๊ะแล้วก็จัดเลยครับพี่น้องนะฮะเอา 4,000 บาท ตัวนี้ใครชอบสวยๆ2x1มีเยอะนะตัวนี้ 3,300 บาทนะครับผมเหลือประมาณนี้แหละครับพี่น้องหมดแล้วนะครับสนใจสินค้าตัวไหนก็โทรมาแล้วกันอยากแลกตี turn หรืออยากจะขายเครื่องเสียงนะครับอยากให้ผมไปตีราคาให้อยู่จังหวัดไหนลองเสนอมาถ้าไปเอาได้ก็จะไปจัดให้เอาเครื่องเสียงพี่น้องมา turn กับของผมก็ยินดีนะครับไม่ว่ากันอยากได้ตัวไหนโทรมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ